เหมียวเหมียวกินอาหารกัน กินอาหารกันครับ เหมียวเล็กเหมียวใหญ่กินอาหารกันอาหารข้าวสุก คลุกกับ อาหารเปียก ข้าวสุกคลุกอาหารเปียกและอาหารเม็ดเสริมด้วยครับกินกันใหญ่เลย พี่ๆน้องๆกินด้วยกันได้ครับ พี่ๆน้องๆป้าๆลุงๆทั้งหลาย กินด้วยกันดีๆเดี๋ยวเด็กๆเสริมด้วยนมครับกินข้าวไปก่อนเนาะ เด็กเล็กๆกินเดี๋ยวเสริมด้วยนมเนาะเสริมด้วยนม นมแพะ เด็กเล็กๆเดี๋ยวกินเพิ่มเติมทีหลังครับ ตอนนี้ให้เขาได้กินด้วยกัน คุ้นเคยกันไปก่อนเนาะ ถ้าแบ่งกันแยกกันกินก็จะลำบากมันไม่ทันนะครับ ให้ไม่ทันนะถ้าให้เขากินกันไปก่อนครับ แม่นวลชวีก็มากินด้วยลูก แม่นวลชวีกินด้วยกันนี่ลูกสร้างความคุ้นเคยเนาะสร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนๆมีเหมียวด้วยกันนี่ลูกกินด้วยกันเลยข้างตัวไหนก็ได้เนาะกินได้ทุกสำรับหรอกครับ ส่วนเหมียวนวรัตน์จินตลาเลยโดอยู่อีกที่หนึ่งเนาะอยู่ที่หลวงตาเนาะ ที่พระบุญธรรมนั่นเนาะ ทางนู้นเดี๋ยวกินทางนู้นนะครับนี่กินทางนี้ก่อนนี่กินทางนี้ก่อนเนาะ กินกันก่อนครับกินกันเลย เด็กเล็กเด็กน้อยเด็กใหญ่กินด้วยกัน กูเช็คก่อนสิครบมาไหมมาครบไหม ไม่เป็นไรนะไม่ครบก็อาจจะ หิวได้เติมได้ทีหลังครับ หิวได้เติมได้ทีหลัง ลูกของแม่นวลชวีมาไม่ครบลูก หายไปไหนหนึ่งเหมียว แม่นวลชวีกินกับเขาแล้ว ลูกแม่นวลชวีหายไปหนึ่งเหมียวนะ สามสีสามสีมาครบไหมลูก สามสีมาหนึ่งเอามาสองครบแล้วสามสีครบ หนึ่งฤทัยมาครบ หนึ่งฤทัยมาครบอ่ะแล้วใครไม่ได้ เทา เทาขาวเทาขาว เทาขาวมาสองครบเทาครบนี่ไง นวรัตน์จินตลา นวรัตน์จินตลามากินข้าวนี้แล้วนวรัตน์จินตลาตรงนี้ครับ ใครไม่ยัง กินตรงนั้นมีใครไปแย่งเลยเนาะนี่เหมียวใหญ่เอาบุญชอบบุญชอบโอ้หลวงปู่ได้ยินเสียง สองหนุ่มนะร้องครวญครางอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปให้อาหารทีหลังเนาะ ทางนี้ก่อนนะครับอ๋อนู่นไงลูกของนวลชวีกินอยู่บนนั้น ชอบจะ ลูกเป็นนวลชวีกินกับ เทาขาวไปกินกับดำขาวกินกับสองสีและแม่อะไร แม่สมบูรณ์ <laughs> เจ๊สมบูรณ์ ไม่กินเขาแล้วเหรอแม่นวลชวี ไม่กินเขาแล้ว ไม่กินให้ลูกกินก่อนละนี่ลูกเป็นนวลชวีสองเด็ก ทางนี้ลูกเจ้านวลชวีลูกเป็นนวลชวีอยู่นี่อีกหนึ่งเหมียวครับ เมื่อกี้ไปกินกับเขาโดนสองแล้ว นวลชวีไปไหนลูก <laughs> นวลชวีไปพาลูกไปกินข้าวกับเขาเลย แล้วสองเหมียวนี่ทำอะไรตรงนี้ลูกฮะ เด็กน้อยมาด้วย ทำอะไรตรงนี้ไม่กินข้าวเหรอ ไม่หิวใช่ไหมลูก ไม่หิวข้าวหนูไม่หิวค่ะ นี่คือช่อพกา ช่อพกาและแม่ปราณี แม่ปราณีอยู่ตรงนี้ไม่กินข้าวนอนอยู่นี่ครับ นอนอยู่ใต้เก้าอี้นี่ ครับมาเยี่ยม สีพายหน่อยครับ สีพายก็ หิวข้าวเหรอลูกหิวข้าวเหรอ เดี๋ยวปู่ให้กินข้าวนะ สีพายนี่ไงลูกปู่ให้ข้าวแล้วลูก เอาอาหารให้กินแล้วนะนี่อาหารให้กินแล้วลูกกินอาหารแล้วกินอาหารแล้ว ครับไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องกินข้าวกินข้าวแล้ว อะไรนะเดี๋ยวปู่ไปให้ เพื่อนก่อนนะเพื่อนหนึ่งนะลูก <coughs> กินเลยหิวข้าวโอ้หิวข้าวนี่นา ร้องใหญ่เลยหลวงปู่ผมหิวข้าวแล้วครับ <laughs> กินข้าวเลยเนาะกินข้าวเลยครับกินเลยกินเลยเดี๋ยวหมดแล้วปู่ไปเติมให้ใหม่นะเดี๋ยวปู่ไปดูเพื่อนก่อนเนาะ เพื่อนเราอยู่ตรงอีกกรงหนึ่งครับ สวัสดี สวัสดีเจ้าชาย ลายขาว ชายลายขาวหลวงปู่มาเยี่ยมครับเดี๋ยวอาหารมาให้กินนะครับ นอนหลับวันนี้ไหมลูก <laughs> นอนหลับดีไหมหลับเงียบเลยเนาะไม่ต้องไปกวนใครไม่ต้องไปกัดใครเนาะ ถ้าอยู่ข้างนอกนี่ไล่กัดเขาทั่วหมดเลย ไล่กัดเขาเจ็บหมดเลยตอนนี้อยู่ในกรงแล้วไม่เป็นไรนะเดี๋ยว อีก2 วัน2 วันจะได้ไปทำหมันแล้วนะ เราจะได้อยู่สบายไม่ต้องไป วิ่งไล่ล่าไม่ต้องไปเร่ร่อนพเนจรไปที่ไหนที่ไหนเนาะอยู่วัดกับหลวงปู่นี่นะครับเดี๋ยวปู่ให้อาหารนะตื่นตื่นล้างหน้าล้างตาแล้วโอ้ ตื่นตื่นตื่นล้างหน้าล้างตาแล้วเช็ดเช็ดหน้าเช็ดตา ตื่นลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลย กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว ชายลายขาว ชายลายขาวกินข้าวแล้วครับ ผมกินข้าวแล้วครับผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ผมจะอยู่กับหลวงปู่ เพราะหลวงปู่ให้อาหารผมกินทุกวันเลยอยู่ในกรงหลวงปู่ก็ได้กินข้าวครับ ถ้าอยู่ข้างนอกไม่มีอะไรกินเลยผมต้องเร่ร่อนพเนจร ไปทางนู้นทีทางนี้ที หาอะไรกินไม่ได้เลยผมพอหมดละจะอยู่วัดทั้ง2-3 วันก็จะอ้วนแล้วนะ อ้วนแล้ว <laughs> จะได้อ้วนอ้วนแล้วผมมีเพื่อนเล่นเยอะแยะในวัดนี่เลยเนาะ แต่ต้องในความด้วยความปลอดภัยเราก็ต้อง ทำหมันก่อนลูกนะอีก2 วันนะลูกนะ จะได้ไปละ กินได้เยอะลูกนะ ไม่พอเดี๋ยวหลวงปู่มาเติมให้ใหม่ครับ เดี๋ยวปู่มาเติมให้ใหม่ครับ ทำไมลูกทัพทวีมากับมณีนินเหรอ มาทำอะไรเหรอ มาเยี่ยมพี่ มาเยี่ยมพี่เหรอ <laughs> เรากินข้าวตรงนู้นแล้วไงลูก กินเลยนะลูกนะ หลวงปู่ไม่พอ หลวงปู่เติมให้ใหม่นะครับ หลวงปู่ไปดูก่อนน้องๆ ก่อนนะครับ หลวงปู่ไปดูน้องๆ ก่อนเนาะ หลวงปู่ไปดูน้องๆ ก่อนนะ น้องสีพายเป็นไงบ้างลูก กินข้าวแล้วเป็นไงบ้าง เช็ดแผลเหรอ อ๋อ เช็ดแผล เช็ดแผลให้ตัวเอง เก่งแล้วเนาะ เดี๋ยวก็หายแล้วลูก หายก็หายแล้วเนาะ กินข้าว กินข้าวยังไม่หมด กินได้ประมาณนี้ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวปู่เอาน้ำให้กินนะครับ เดี๋ยวปู่เอาน้ำมาใส่ให้นะ เติมน้ำให้แล้วครับ เติมน้ำให้แล้ว สีพรายกินน้ำด้วยนะลูกนะ กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วกินน้ำด้วยนะ กินน้ำ กินน้ำ เดี๋ยวปู่ปิดก่อนเนาะ ปิดไว้ก่อน แค่นี้แล้วนะ เดี๋ยวปู่ไปดูคนอื่นก่อนนะครับ สาวหล่อ สาวหล่อกินข้าวเยอะๆ โอ้ สาวหล่ออ้วนนะ อ้วนไม่มากเท่าไหร่นะ กำลังพอดีพอดี ทำหมันแล้วก็อ้วนธรรมดานะ หนูไม่ได้ท้องค่ะหลวงปู่ หนูอ้วน หนูกินเยอะ หนูกินเยอะ หนูกินได้ตลอดเวลาเลย กินเยอะๆ หนูกินเยอะ <laughs> ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว เด็กๆ วัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้ประมาณนี้เนาะ ทองเล็ก ทองเล็กกินข้าวยังลูก กินแล้วค่ะ กินแล้วค่ะเหรอ กินแล้วค่ะ อาจินตลากินแล้ว อิ่มแล้ว เช็ดปากเช็ดคอ โอ้ เช็ดปากเช็ดคอ ทำความสะอาดเนาะ บุญส่ง บุญส่งอยู่กันนี่ด้วย น้องบุญส่งเล่นกับจินตลา เจนวรัตน์จะไปไหนลูก ฮะ เจนวรัตน์ <laughs> กินข้าวแล้วนอนเล่น อุ้ย เล่นสบายใจเลย ครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ สาธุ โอ้ย น้องเทา น้องเทามาใหม่เนี่ย มาใหม่เนี่ยไม่ได้กินข้าวกับเขาเลย กินไหม กินข้าวแล้วเหรอ เดี๋ยวไปแอบกินทีหลังเนาะ <laughs> เทามาใหม่ อยากเป็นเด็กวัดกับหลวงปู่แล้ว อยากเป็นเด็กวัดกับหลวงปู่ ปู่จับได้ไหมลูก จับได้ไหม จับได้นะ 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 มา มา กลัวไหม ไม่ต้องกลัว ไม่ให้จับเหรอ ไม่จับก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะ ไม่เป็นไรแล้วครับ บ๊ายบาย แค่นี้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ